สวัสดีค่ะวันนี้คนมาพบผมครับวันนี้ดาราจีนะคะจะมาแคสเกมนี้กันหน่อยค่ะเป็นเกมใน Facebook อีกแล้วนะครับแต่ว่าเป็น เกมครอบครัวเหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกแบบหนึ่งนะ คือไม่ได้เล่นนานมาก เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูคือคือเป็นร้านขายของเป็น ก็ แบบขาย อาหารขายไอติมขายผลไม้ขายอะไรต่างๆนี่แหละ โหมีเยอะมาก ตอนนี้ยังคือ ไม่รู้ว่าเปิดร้านปิดร้านยังไง อ๋อโอเคตอนนี้ก็ปิดร้านอยู่นะ คือมันเป็นห้างแต่เป็นสินค้าไงไม่ใช่ร้านขายอาหารเหมือนคราวที่แล้วนะ โอเคมันจะมาเล่นให้ดู เคสต่างๆอืม ของนี้เราจะได้มาจากบริษัทไง แต่อันนั้นจะทำอาหารเองใช่ไหมอันนี้ ไม่ได้เล่นนานมากก็เลยดูรกๆยังไงก็ไม่รู้ นะ เลเวลก็ยังสิบหกนะแต่อันนั้นจะเลเวลสิบสอง อันนี้ส่วนใหญ่พี่เขาจะเล่นนะ อันนี้พี่เขา ที่จริงอะเกมนั้นอะเราเลือกมา <coughs> ที่จริงอะ เกมที่แล้วอะเป็นเราอะอยากเล่นต่างหากแต่เกมนี้พี่เขาก็อยากเล่นไง คือมันเป็น คือผู้จัดการก็คือเกมเดียวกันไงผู้จัดการคือคนเดียวกันแต่ว่าคนละเกมกันเข้าใจไหม อืม โอเคซึ่งอันนี้ไปดูร้านของ คนอื่นบ้าง ว่าเขาจัดยังไง อาจจะให้ดูแบบเริ่มต้นเลย อันนี้จะเป็นของเพื่อนเริ่มต้นนะ ไปดูกัน ไปเพื่อนของอันนี้เป็น ของเพื่อนเริ่มต้นนี่ไงเริ่มต้นมันจะเป็นแบบนี้คือมาเข้าใจไหม เริ่มต้นมันจะเป็นแบบนี้ไงคือให้ดูเลยว่าเริ่มต้นจะเป็น ดูเริ่มต้นจะเป็นแบบนี้เลย แต่เราก็ได้ขยายทำการขยายแล้วก็ซื้อของเพิ่มขึ้นมาไงรถเขาก็จะมารับนี่ไงรถจะอยู่ตรงนี้ไง อืม อืมกลับมาที่บ้านแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูเลยเรามาเปิดร้านกันเลย ฮะ เปิดร้านยังไงอะนี่ครับเห็นได้ว่าผมต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนนิดนึง เพราะว่าอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันเข้าไม่ได้นี่จะให้ดู อุ้ย อ๋อ นี่เขาจะบอกนะว่าซื้ออะไรบ้างจะมีมันฝรั่งกับขวดนมอ่ะ อือทำไมมันเป็นผู้ชายอ่ะ เขาเปลี่ยนเป็นผู้หญิงสิ จะเปลี่ยนเป็นพ่อเองขอเปลี่ยนเป็นผู้หญิงแป๊บนึงในแนวผู้หญิง <coughs> นี่เขาก็มาซื้อกันไหนดูดิว่าซื้ออะไรอ่ะ อ๋อมีนมมีถั่วมีแผ่นซีดีต่างๆ ของพวกนี้มันมาจากบริษัททั้งนั้นเลย บริษัท มาซื้อกัน บริษัทนี้ ถ้าของหมดเราจะต้องสั่งบริษัทนะ คือแต่เราสั่งไม่เป็นไง ใช่ไหม อ๋อเอากาแฟไปด้วยเหรอ โอเคนะครับ ต่อไปก็ นี่ พวกนี้คือมันซื้อง่ายไง คือไง คือทุกคนก็เห็นนะว่าเรามี จะให้ดู ถ้าเราตั้งอะไรเราจะได้เพชรเพิ่มไง ถ้าเราตั้งเพชรกับเงินอ่ะ ได้ง่ายมากเนี่ยเนี่ย นี่ไงเงินเราถึงได้สามสิบเอ็ดล้านแบบนี้ คือไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะ แล้วก็ขยายร้านไปเรื่อยๆ เนี่ยแหละ เราเห็นได้ว่าตัวหรืออะไรก็หน้าตาคล้ายๆกับเหมือนแบบอันนั้นนะ กับของอีกเกมหนึ่ง โอ้ผลไม้ ไหนดูที่ซื้ออะไร อ๋อซื้อแยมแล้วก็ผลไม้ อ่ามีนี่ซื้อสารด้วย ซื้อหนังสือพิมพ์ พวกนี้เราต้องสั่งจากบริษัทเท่านั้นนะ อันนี้ อ่ะตรงนี้ไม่ใช่ของขายนะ อันนี้ตกแต่งเพื่อความสวยงามของทุกคน นะ โอเค พูดดี ไม่ค่อยมีผู้หญิงเลยอะมีแต่ผู้ชาย นะ ยังไงจะเห็นได้ว่าหน้าตาคล้ายๆกับ นี่ไง เห็นได้ว่าทรงผมเหมือนกับอันนั้นเด้ๆเลย นะ อืม ตกลงเลเวลสิบหกใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่มั้ง โอเค ตอนนี้เราไปดูของ หัวหน้าดีกว่า เราไปดูของหัวหน้านะว่าเขาทำยัง อันนี้ของหัวหน้านะครับ ดูดีของหัวหน้าเป็นสนามกอล์ฟเลย ขายแต่ของกอล์ฟนะ ของหัวหน้า ดูดีของหัวหน้า ผมมีขายสองคนหน่อย หัวหน้านี่เจ๋งนะ คือ คือถ้าเราจะอัปเดตแบบนี้มันยากนะ เพราะนี่เป็นของหัวหน้า คืออันนี้ขายแต่ของก๊อปนั่นแหละ อืม นี่เห็นว่าสร้างสรรค์มากเลย แต่กว่าเราจะทำแบบนั้นเราก็คงทำยากนะ โอเค คลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ หวังว่าการแคสเกมครั้งหน้าต่อไป หวังว่าจะเป็นเกมหน้าเกมหน้าจะเป็นเกมอะไร โปรดติดตามนะคะ วันนี้ลาไปก่อนครับ หวังว่าคน คนที่เล่น Facebook คงจะชอบ พรุ่งนี้นะ บ๊ายบาย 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 ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ สิบสอง subscribe แล้วกดไปอีกเยอะๆ ชวนเพื่อนมากด ชวนเพื่อนมากด หนึ่งร้อย subscribe เลยนะ